ช่วงที่แล้วครับทีมงานพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกติกาการปลูกต้นไม้ของน้องๆเพื่อแลกทุนการศึกษาครับจัดโดยมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลานะครับแต่คุณผู้ชมหลายคนนี่อาจจะยังงงๆนะครับว่าเอ๊ะเขาจะทำกันยังไงงั้นตามไปดูน้องๆในโครงการนี้กันดีกว่าครับว่าเขาต้องปลูกต้นไม้กันกี่ต้นแล้วจะได้เงินทุนมากน้อยแค่ไหนอ่ะไปดูกันสิครับ นี่แหละครับทุกคนกำลังขมักเขม้นครับไม่มีใครบ่นว่าร้อนสักคนครับแถมยังยิ้มให้กับความเขียวขจีของต้นไม้ใบหญ้ากันอีกต่างหากครับแม่ซึ่งอาจารย์วรภาบอกว่าน้องๆเหล่านี้ครับได้ถูกคัดเลือกเพื่อเข้าโครงการปลูกต้นไม้แลกทุนมากว่า30คนครับบางคนนี่ก็แค่ระดับประถมครับบางคนก็ระดับมหาวิทยาลัยแต่อย่างน้องนนท์คนนี้ครับเข้าร่วมโครงการปีแรกครับนี่ไม่รู้ว่าต้องดูแลต้นไม้กันสักกี่ต้นกันล่ะครับ
ต้องรับผิดชอบกี่ต้น
20 ต้นครับ
ตอนเนี้ยนะ
ครับ
20ต้นได้ต้นเท่าไหร่
ต้น ประมาณ ต้นละ100
ต้นละ 100 20ต้นก็เท่าไหร่
ครับ 2,000
ปีละ2,000 บาท
ครับ
โอ้โห ดูแลต้นไม้20ต้นครับแหมตัวสูงยังไม่พ้นต้นไม้เลยดูแลต้นไม้ตั้งเยอะขนาดนี้ไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าต้องทำอะไรกันบ้างล่ะครับ
ก็ ปลูกต้นไม้ก่อนอันดับแรกแล้วก็ หลังๆก็เริ่มดูแลเรื่อยๆให้ใกล้ชิดเช่นไอ้พรวนดินถางหญ้า แล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำอะไรแบบเนี้ย
นี่นะครับก็เรียกได้ว่าตรวจวัดกันทุกขั้นตอนเลยทีเดียวครับแต่ว่าทำตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนี้ไม่เหนื่อยกันบ้างหรอครับ
ก็เหนื่อยอะ
อืม
ตอนแรกๆก็เหนื่อยแต่ตอน สักพักไปมันก็สบายแล้ว
อาจารย์วรภาครับเล่าให้ฟังว่าจะประเมินน้องๆนี่ครับแต่ละคนนี่เรื่องขีดความสามารถในการดูแลต้นไม้ครับแต่อย่างน้องนนท์ปลูกต้นไม้ได้ตั้ง20ต้นพอจะบอกได้ไหมล่ะครับว่าจะได้ทุนกันสักเท่าไหร่ครับ
ประมาณ ต้นละ100
ต้นละ 100 20ต้นก็เท่าไหร่
ครับ 2,000
ปีละ2,000 บาท
ครับ
โอ้โหอายุขนาดนี้หาเงินใช้ได้ 2,000 บาทครับน่าชื่นชมจริงๆครับแต่ได้เงินมาแล้วไม่รู้ว่าน้องนนท์นี่เอาไปทำอะไรกันบ้างล่ะครับ
เก็บเอาไว้
เอามาเก็บไว้อย่างเดียวเหรอ
เก็บไว้แล้วก็เอาไปใช้บางส่วนด้วย
อ่ะส่วนใหญ่เอาไปใช้อะไรเลยอืม
อุปกรณ์การเรียนแล้วก็เก็บไว้อีกส่วน
อ๋อ
นี่ขนาดเพิ่งเข้ามาปีแรกครับแต่ก็รู้จักทำงานหาเงินเป็นค่าขนมค่าเทอมได้เองครับนี่แล้วก็ไม่เอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเลยนะครับ อย่างนี้ต้องขอปรบมือให้น้องนนท์เด็กดีจริงๆครับคนนี้ครับแต่เท่านั้นยังไม่พอครับอย่างน้องบิวคนนี้ครับขนาดเป็นศิษย์เก่าจากรั้วมหาวิทยาลัยทักษิณจบไปแล้วแต่ก็ยังรักการปลูกต้นไม้กลับมาปลูกแล้วปลูกอีกครับซึ่งสมัยที่ยังเข้าร่วมโครงการน้องบิวแกก็ปลูกแทบจะเป็นสวนกันเลยทีเดียวครับ
เริ่มแรกก็จากทางประกาศของมหาลัยอะค่ะ คือจะมีประกาศรับสมัคร ทุนอยู่ หนูก็ ด้วยความที่ว่าทางบ้านค่อนข้างลำบากนิดนึงอะค่ะ ก็เลยต้องหา รายได้เพื่อมาช่วยจุนเจือของครอบครัวด้วย แล้วก็ตัวเองด้วย
อืม
หนูก็เข้าไปสมัครแล้วก็ผ่านการคัดเลือกเข้ามา
แต่การปลูกต้นไม้แต่ละต้นครับก็ต้องใช้พละกำลังที่ต้องอึดต้องทนครับและอย่างนี้น้องบิวนี่ทำไหวเหรอครับ
คือหนูก็ ทางบ้านเขา ค่อนข้างลำบากก็จะมีปลูกผักปลูกอะไร
อ๋อ
มันก็คล้ายๆกัน
ช่วยได้
ช่วยได้ค่ะ
อ่าฮะ
มีพื้นฐานทางนี้มา
เห็นบอบบางแบบนี้ครับแต่พอได้ลงแปลงปลูกต้นไม้จริงครับหนุ่มๆยังต้องถอยเลยล่ะครับอ้าวแล้วนั่นโอ้ยน้องบิวกำลังจดเลขแทงหวยกันเลยครับนะครับ
จะเป็นสมุดจดบันทึกนะคะ จดบันทึก การวัดคือเส้นรอบโคนของต้นไม้แล้วก็ความสูงของต้นไม้อะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะเป็นเส้นรอบวงส่วนความสูงคือมันจะต่ำจากที่ว่าต้นอื่นสูง
อืม
คือตามเกณฑ์ของต้นอื่นที่ว่าบางครั้งเราต้องมาใส่ปุ๋ยอีกนิดนึงนะ เพื่อจะให้มันสูงทันกับต้นอื่น
แม่ที่แท้ก็จดตัวเลขวัดให้เห็นถึงการเจริญเติบโตของต้นไม้นี่เองครับเรียกได้ว่าจดกันแบบละเอียดยิบครับเซนติเมตรต่อเซนติเมตรเลยล่ะครับ ว่าแต่น้องบิวดิรับสักกี่ทุนกันล่ะครับ
มีอยู่3ทุน
ครับ
มันจะมีทุนเดี่ยว ทุน3พี่น้อง แต่มันคือมันมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ทุนสินต้วงคชภักดี
อืม
ในส่วนของทุนเดี่ยวคือจะดูแลต้นไม้อยู่
อืม
ประมาณ100ต้น
อืม
คือจะดูแลในฝั่งของวิทยาลัยภูมิปัญญาค่ะ เพราะว่าบ้านหนูอยู่แถวนั้นด้วย
อืม
ก็แล้วก็ทุน3พี่น้อง ก็จะดูแลต้นไม้อยู่1,100ต้น คือแล้วก็ ในทุนสินป้องคชภักดี ก็จะดูแลต้นไม้โดยรวม
อืม
คือเหมือน ดูในภาครวมของมหาลัยค่ะ คือหนูเหมือนมีโครงการอะไรแบบว่าปลูกต้นไม้หนูก็จะไปช่วย
อืม
ก็หนึ่งในนักศึกษาทุนด้วย
อืม
ด้วยใจรักนี้ด้วยค่ะ
<chuckles>
โอ้โหอะไรจะเยอะแยะขนาดนี้ครับน้องบิวนี่แหมทำเยอะขนาดนี้พอจะกระซิบเรื่องทุนกันสักหน่อยได้ไหมล่ะครับ
เอา เดี๋ยว กลับเนี่ยฮะอ่าฮะ
โดยหารกันคือ น้องหนู50น้องคนละ25ค่ะ
อืม
เปอร์เซ็นต์
เบ็ดเสร็จที่น้องบิวเคยทำมาได้เนี่ยเท่าไหร่
60,000 กว่าเกือบ7แล้วค่ะ
และดูเหมือนว่าโครงการปลูกต้นไม้เพื่อการศึกษาจะไม่ได้ให้แค่น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่เท่านั้นครับแต่พอผู้ปกครองมารับนี่กลับพากันมาช่วยดูแลต้นไม้กันอีกต่างหากครับนี่ครับ พูดไม่ทันขาดคำมาให้พรึบพรับกันไปหมดเลยทีเดียวครับ สำหรับทุนการศึกษาส่วนใหญ่ที่เอามาเป็นค่าแรงให้กับน้องๆเหล่านี้ครับก็มาจากการบริจาคของผู้ใจบุญที่อยากจะส่งเสริมให้น้องๆมีรายได้และสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนซึ่งมีจำนวนจำกัดอยู่เหมือนกันนะครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังคัดเลือกกันอยู่เพราะว่าเงินทุนจำกัดระยะยาวเนี่ยถ้าเรามีเงินทุนเยอะขึ้นเนี่ยอยากที่จะให้ทุกคนที่สนใจ ได้รับทุนนี้ค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ
ครับ
ได้ทั้งคนได้ทั้งต้นไม้โตไปพร้อมๆกันครับถือได้ว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์กับธรรมชาติและก็สังคมไปพร้อมๆกันครับซึ่งก็ต้องขอชื่นชมให้กับไอเดียของอาจารย์วรภาผู้ริเริ่มโครงการที่ทำให้มีพื้นที่สีเขียวน่าอยู่ยิ่งขึ้นแถมนะครับยังช่วยให้เด็กๆมีรายได้อีกด้วยครับซึ่งคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนการศึกษาโดยไม่เสียเปล่าครับก็สามารถติดต่อกับอาจารย์วรภากันได้โดยตรงครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
ปลูกต้นไม้แลกทุนการศึกษา Made in Thailand เย้